กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผม Foodnew TV ก็จะมาทำ ปลาหมึกสดๆผัดพริกเผานะครับผม ตอนนี้เราทำการตำกระเทียมและพริกนะครับ พอละเอียดแล้วนะครับ เราไปดูที่ปลาหมึกกัน นี่เป็นปลาหมึกสดๆเลยนะครับ ปรุงปลาหมึกก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ใส่น้ำมันงาลงไปครับผม หลังจากนั้นผมก็จะใส่นี่ครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับผม แล้วก็เติม น้ำมันหอยเข้าไปนะครับผม ผมจะทำการปรุงที่ปลาหมึกเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เพราะว่าผัดปลาหมึกผัดพริกเผาเนี่ย ผมจะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เติมพริกไทยนิดหน่อยครับ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ใส่นิดนึงครับ ไม่ได้ใส่เยอะ จากนั้นเรามาผัดกันนะครับ ตรงนี้ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ กระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่ กระเทียมและพริกที่เราโขลกไว้นะครับ แล้วก็ ผัดให้หอมสัก พักหนึ่งนะครับ พอกระเทียมเริ่ม มีสีเหลืองนะครับ ผมก็จะเติมนี่ครับ น้ำพริกเผาลงไปนะครับ แบบนี้ ผัดให้น้ำพริกเผาหอมขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ให้กระเทียมได้ที่สักนิดนึง แล้วก็เติมน้ำลงไปเพื่อละลายน้ำพริกเผานะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เราก็เติมเจ้าพระเอกของเราลงไปปลาหมึก แล้วก็ทำการคน ผัดให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ ผัดให้เข้ากันดีแล้วผมก็เติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อความแบบว่ากลมกล่อมของน้ำซุปแล้วก็มีน้ำเอาไว้คลุกข้าวนะครับ นี่ครับ รอให้ปลาหมึกสุกสักครู่นะครับ มาทีแล้ว เติมใบ โหระพาลงไป แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ปลาหมึกผัดพริกเผาของเรา นะครับ อร่อยแล้วก็ได้กลิ่นหอมของผัก ผมใส่โหระพาไปเยอะนะครับ เพราะว่าชอบนะครับผมเป็นการส่วนตัวนะครับผม เมนูนี้ ทำง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากครับ เติมต้นหอมผักชีลงไปเพื่อความหอมอีกนิดนึงนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ทำกินเองที่บ้านนะครับ ได้ทุกคนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตักเสิร์ฟกันครับ นี่หน้าตาน่ารับประทานนะครับผม ออกมาได้เสร็จเรียบร้อยปลาหมึกผัดพริกเผาของเรา